Hiding out so they don't see this part of me.
วันนี้พวกเราจะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับหลักการทำงานของเครื่องเล่นในสวนสนุกดรีมเวิลด์ สกายโคสเตอร์
ทำงานโดยอาศัยกฎพลังงาน พลังงานศักย์และพลังงานจลน์ที่การเคลื่อนที่ของสกายโคสเตอร์ทั้งหมดจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนพลังงานศักย์บางส่วนหลังจากถูกลากขึ้นไปบนจุดสูงสุดประมาณ 9 เมตรจากพื้นดินให้กลายมาเป็นพลังงานจลน์ ความเร็วของสกายโคสเตอร์แต่ละจุดจึงขึ้นอยู่กับระดับความสูงของจุดนั้นๆ
กังหันน้ำ Water turbine
เมื่อมอเตอร์หมุน ซองน้ำจะตักน้ำเสียขึ้นมาสัมผัสกับอากาศที่มีออกซิเจน และเปลี่ยนเป็นฝอยลงมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสกับอากาศ ซองน้ำเคลื่อนที่จะอัดอากาศลงในชั้นน้ำ เพิ่มปริมาณออกซิเจนให้ละลายในน้ำได้อีกทางหนึ่ง
สวนน้ำ วอเตอร์พาร์ค
เนื่องจากน้ำประปายังไม่สะอาดพอ เราจึงต้องนำน้ำมาผ่านกระบวนการกรอง โดยผ่านเครื่องกรองที่กรองด้วยทรายหลาย ๆ ชั้น เพื่อกรองตะกอนออกจากน้ำเพื่อให้น้ำใสสะอาดขึ้น นอกจากนี้ยังมีการกำจัดเชื้อโรคด้วยการใส่คลอรีน ซึ่งจะต้องใส่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่ให้มากเกินไป เพราะถ้าใส่มากเกินไปก็จะก่อให้เกิดผลเสียกับผู้เล่นน้ำ
ไวกิ้ง ใช้การทำงานของการเคลื่อนที่แบบซิมเพิลฮาร์โมนิก
ต้องอาศัยปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เรโซแนนซ์ หรือการแทรกสอด เหมือนกับตอนที่เราผลักชิงช้า การออกแรงผลักจะต้องมีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติของชิงช้า ซึ่งเป็นความถี่ที่ทำให้แอมพลิจูดของการแกว่งเพิ่มมากขึ้น ชิงช้าจึงโหล่สูงขึ้นเรื่อยๆ โดยความถี่ธรรมชาติขึ้นอยู่กับค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก และระยะจากจุดหมุนจึงถึงศูนย์กลางมวล หากสังเกตให้ดีๆ ยังพบอีกว่า เมื่อเรือขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงสุด เมื่อสูงปลายด้านหนึ่งของการแกว่งแล้ว แรงที่ที่นั่งมีต่อผู้เล่นในทิศทางสู่จุดหมุนก็จะมีค่าน้อยที่สุด ทำให้ผู้เล่นรู้สึกอยู่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงชั่วขณะ และในขณะที่เรือเคลื่อนที่ผ่านจุดที่ใกล้พื้นมากที่สุด แรงที่ที่นั่งมีต่อผู้เล่นก็จะมีค่าสูงสุดและมากกว่าปกติ คือน้ำหนักของเรากดลงบนเก้าอี้และเก้าอี้ก็ออกแรงกลับมาในขนาดที่เท่ากัน
เฮอริเคน
เฮอริเคนใช้หลักการทำงานของซิมเพิลฮาร์โมนิกและการเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวดิ่ง
การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย เป็นการสั่นหรือการแกว่งกลับไปกลับมาซ้ำทางเดิม ผ่านตำแหน่งสมดุล โดยมีเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ เรียกว่าคาบ และมีการกระจัดสูงสุดเรียกว่าแอมพลิจูด
ส่วนการเคลื่อนที่แบบวงกลม คือการเคลื่อนที่แบบสองมิติของวัตถุที่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วตลอดเวลา โดยที่เวกเตอร์ของความเร็วจะมีทิศตั้งฉากกับแรงที่เข้าสู่ศูนย์กลางเสมอ
เกมปาจานให้แตก Plate Throwing Game
ใช้หลักการทำงานของโมเมนตัม โดยสูตรคือ p เท่ากับ mv เมื่อ p คือโมเมนตัม มีหน่วยเป็นนิวตันต่อวินาที m คือมวลของวัตถุ มีหน่วยเป็นกิโลกรัม และ v คือความเร็ว มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที
เมืองหิมะ สโนว์ทาวน์
การเกิดของหิมะคล้ายการเกิดของน้ำฝน โดยอาศัยองค์ประกอบที่สำคัญ 2 ประการคือ 1. อุณหภูมิที่หนาวจัดในชั้นบรรยากาศ และ 2. ความชื้นสัมผัสในอากาศที่เพียงพอ หิมะในสวนสนุกดรีมเวิลด์เป็นหิมะเทียม เกิดจากการนำไนโตรเจนเหลวที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ -165.6 องศาเซลเซียส กับน้ำเย็นที่มีอุณหภูมิ 7 องศาเซลเซียส มาทำปฏิกิริยากันจนเกิดเป็นหิมะ
เคเบิลคาร์ หลักการทำงานคือ ทำให้ลวดสลิงที่สามารถรับน้ำหนักได้มากพอเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เมื่อเคเบิลคาร์คันใดพร้อมที่จะเดินทาง เจ้าหน้าที่ก็เพียงนำที่เกี่ยวด้านบนของเคเบิลคาร์มาพาดเอาไว้กับลวดสลิง และยึดติดไว้ไม่ให้ไถล เมื่อถึงจุดหมายแล้ว ตัวยึดก็จะคลายออก ทำให้ตัวรถและลวดสลิงแยกออกจากกัน ตัวรถจึงหยุดเคลื่อนที่ ในขณะที่ลวดสลิงยังคงเคลื่อนที่ของมันต่อไป แรงที่ยกให้เคเบิลคาร์ลอยอยู่ในอากาศ มีเพียงแค่องค์ประกอบของแรงตึงเชือกในแนวตั้งเท่านั้น และเพื่อให้เคเบิลคาร์สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างปลอดภัย ตัวรถจึงต้องได้รับการออกแบบมาให้ศูนย์กลางมวลอยู่บนแกนตั้ง ที่ผ่านตรงกลางของตัวรถ เพื่อไม่ให้รถเอียงขณะเคลื่อนที่ นั่นก็คือโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา
รถบัมป์ บัมเปอร์คาร์
รถบัมป์ใช้กฎของนิวตัน มี 3 ข้อคือ 1. วัตถุจะยังคงสภาพการเคลื่อนที่ที่วัตถุนั้นอยู่นิ่ง หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เท่าที่ไม่มีแรงมากระทำต่อวัตถุนั้น 2. แรงของวัตถุแปรผันตรงกับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุนั้น แต่จะแปรผกผันกับมวล 3. เมื่อมีแรงกระทำต่อวัตถุทั้งสองก้อน แรงที่วัตถุทั้งสองก้อนกระทำต่อกันจะมีขนาดเท่ากันและมีทิศทางตรงกันข้าม
พิณ ฮาร์ป กระจก มิเรอร์ ช้อน สพูน เสื้อยักษ์ อัปเปอร์บอดี้โค้ท กรง บาลัสเตอร์ เตาผิง ไฟเออร์เพลซ ขวาน แอกซ์
Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry.